สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะสัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วยอะไรเนาะเด็กๆอยากรู้หรือยัง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วไปดูวิดีโอจากคุณครูได้เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้รักการอ่าน สาระการเรียนรู้ สาระที่หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหนังสือและตัวหนังสือจากหนังสือภาพ สาระที่สอง การอ่านหนังสือนิทานโดยการใช้การอ่านร่วมกัน สาระที่สาม การอ่านแบบชี้แนะ สาระที่สี่ การอ่านอิสระ และสาระที่ห้า การทำหนังสือนิทานค่ะ สาระที่หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหนังสือ และตัวหนังสือจากหนังสือภาพ ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับคำว่าหนังสือกันก่อนนะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือคืออะไร หนังสือก็คือการบันทึกความรู้ ความคิด เรื่องราวต่างๆลงบนแผ่นกระดาษ แล้วจัดทำเป็นรูปเล่มหนังสือนะคะ หนังสือมีหลายรูปแบบหลายประเภท อย่างเช่น หนังสือนิทานค่ะ องค์ประกอบหนังสือ จะประกอบไปด้วยปกหนังสือ ซึ่งจะมีชื่อเรื่อง ภาพประกอบ และเนื้อหาของหนังสือนะคะ เรามาทำความรู้จักประเภทของหนังสือกันค่ะ ว่าหนังสือมีหนังสือประเภทอะไรบ้าง หนังสือประเภทสารคดี หนังสือประเภทนี้มุ่งให้ความรู้และความสนุกสนานค่ะ หนังสือบันเทิงคดี เป็นหนังสือที่เขียนเรื่องหรือแต่งมุ่งให้เกิดความบันเทิงและความสนุกสนานเป็นหลักนะคะ หนังสือสิ่งพิมพ์หรือหนังสือพิมพ์ เป็นหนังสือสิ่งพิมพ์รายงานข่าวและข่าวสารเพื่อให้เกิดความรู้ ตำราเรียนหรือตำรา คือหนังสือที่ให้ความรู้ทางวิชาการ เหมือนหนังสือเรียนของเด็กๆนั่นเองค่ะ วารสาร เป็นสื่อ สิ่งพิมพ์ เป็นเล่ม กำหนดออกเป็นประจำในระยะสัปดาห์ ปัก เดือน หรือรายปี มุ่งให้ความรู้เชิงวิชาการแก่ผู้อ่านหรือเฉพาะกลุ่ม นิตยสาร คือสิ่งพิมพ์รายภาคที่ออกเป็นระยะสำหรับผู้อ่านทั่วไป มีเนื้อหาสาระหลากหลาย มุ่งให้ความรู้และความบันเทิง หนังสือภาพ เป็นหนังสือที่ใช้ภาพในการสื่อสารเป็นสำคัญ แต่ละหน้าจะมีภาพประกอบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีตัวอักษรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่มีตัวอักษรเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นหนังสือภาพค่ะ สาระที่สอง การอ่านหนังสือนิทานโดยการใช้การอ่านร่วมกัน อาจจะใช้หนังสือเล่มใหญ่หนึ่งเล่ม เพื่อที่จะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้เห็นตัวหนังสือและภาพ มีการพูดคุยถึงเนื้อหาที่จะอ่านร่วมกันค่ะ โดยคุณครูจะอ่านและชี้คำขณะที่อ่าน เพื่อที่จะให้เด็กๆได้คุ้นเคยกับตัวหนังสือ และก็เปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการอ่านนะคะ วัตถุประสงค์ของการอ่านหนังสือค่ะ เราจะอ่านเพื่อหาความรู้ และก็เพื่อความบันเทิงนะคะเด็กๆ สาระที่ห้า การทำหนังสือนิทานสี่ช่องค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้กระดาษ เอ สี่ แล้ว เด็กๆก็นำมาแบ่งค่ะ เป็นสี่ช่องนะ จากนั้นก็ตีเส้นค่ะ เมื่อเด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็วาดภาพค่ะ วาดภาพการ์ตูนที่เด็กๆชื่นชอบและอยากจะแต่งนะคะ วาดลงไปทั้งสี่ช่องเลยค่ะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ จากนั้นก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นิทานของเด็กๆกิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำหนังสือนิทานสี่ช่องค่ะ ตามตัวอย่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ พร้อมกับนำเสนอเรื่องราวจากนิทานให้เพื่อนๆและคุณครูฟังค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ